วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยมีนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายอธิบดีผู้พิพากษาภาคห้าแม่ทัพภาคที่สามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราววัดพระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมีว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลภาคห้าผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าและข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังที่ประดิษฐานสมเด็จพระคันธาระองค์ปฐมในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาสมเด็จพระคันธาระองค์ปฐมทรงกราบ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุโบสถบุญชุ่มรัตนบุรีศรีธรรมราชามีนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถบุญชุ่มรัตนบุรีศรีธรรมราชา ซึ่งนายแพทย์ประเสริฐปราสาททองโอสถร่วมกับศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นสถานที่ประชุมทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์และเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนาตลอดจนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุ โดยอุโบสถเป็นศิลปะตามแบบล้านนาบริสุทธิ์มีพระพุทธเมตตามหาจักรพรรดิรัตนบุรีศรีเชียงแสนเป็นพระประธานประจำอุโบสถ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้มีอุปการะคุณบริจาคเงินจัดสร้างอุโบสถจำนวนหนึ่งร้อยคนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก โอกาสนี้พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุเฝ้าถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมกับถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างโดยพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุ ซึ่งเมื่อครั้งบวชเป็นสามเณรได้เดินทางมายังบ้านเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนแล้วเห็นพื้นที่เนินเขาที่ชาวบ้านเรียกว่าดอยเวียงแก้วเป็นป่ารกและเคยเป็นเมืองเก่าแก่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จึงนำชาวบ้านร่วมกันบูรณะปรับปรุงสถานที่ซึ่งเคยเป็นวัดเก่าแก่ขึ้นใหม่เพื่อให้เป็นศูนย์กลางแสดงธรรมของพระครูบาบุญชุ่มในโอกาสต่างๆโดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในวัดมีเสนาสนะอาทิอุโบสถกุฏิสงฆ์วิหารไทยลื้อปัจจุบันมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา ยี่สิบ รูป โดยวันนี้มีราษฎรจำนวนมากเดินทางมาจากพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงสวมใส่เสื้อสีเหลืองและเครื่องแต่งกายประจำชาติพันธุ์อาทิลัวไทยลื้อขชินจีนยูนานรวมทั้งมีศิษยานุศิษย์จากจังหวัดท่าขี้เหล็กสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งแต่งกายด้วยชุดประจำชาติพันธุ์ไทยใหญ่พร้อมใจกันมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขแจกจ่ายพิมเสนน้ำและผ้าเย็นพระราชทานกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุกใหม่พระราชทานแก่ผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราววัดพระธาตุดอยเวียงแก้วประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร
ถ้าท่านชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้สามารถสนับสนุนทีมงานเราได้ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกช่องหรือกดติดตามกดไลค์แชร์หรือคอมเมนต์เพื่อมอบ Super Thanks เพื่อเป็นของขวัญเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราได้นะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดาสวนจิตรลดา ในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนชั้นอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนใหม่พร้อมผู้ปกครองและครูใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวและพระราชทานเข็มโรงเรียนจิตรลดาแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ ยี่สิบห้า ปี จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลแก่นักเรียนระดับอนุบาลที่มีพัฒนาการดีและมารยาทดี พระราชทานเข็มและเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาที่มีผลการเรียนดีตลอดปีการศึกษา พระราชทานเข็มเรียนดีตลอด สาม ปีสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา และพระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ต่อจากนั้นพระราชทานเข็มและเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาและนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพแล้วพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ชนะการประกวดแข่งขันด้านวิชาการ กิจกรรม กีฬา และทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่นักเรียนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และประกาศนียบัตรวิชาชีพ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสสำเร็จการศึกษาพร้อมกันนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นสิริมงคล หลักการทำงานแก่คณะครูนักเรียนและนักศึกษา โรงเรียนจิตรลดาก่อตั้งขึ้นตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยมีพระราชประสงค์ให้พระราชโอรสและพระราชธิดาส่งพระอักษรร่วมกับนักเรียนทั่วไปเพื่อให้เข้าพระทัยในสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตที่ต่างกันให้รู้จักวางพระองค์ได้ถูกต้อง โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานบริหารโรงเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาทรงขยายการจัดการศึกษาประเภทอาชีวศึกษาและจัดตั้งโรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาส่งเสริมพัฒนาการศึกษาวิชาชีพเพื่อสร้างเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนและครูโรงเรียนจิตรลดาเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นภาษาต่างๆ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังเดอะไพรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งหรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบ ในวันปิดค่าย ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประมวลภาพกิจกรรมและนิทรรศการบอกเล่าความรู้สึกของสมาชิกที่เข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการ To Be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีกำหนดจัดขึ้นปีละสองครั้งช่วงปิดภาคการศึกษาหลักสูตรและกระบวนการของค่ายมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะเช่นทักษะการพัฒนาบุคลิกภาพและภาวะผู้นำรวมถึงการพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์นำไปต่อยอดได้ในอนาคต จากนั้นพระราชทานกิตติบัตรแก่สมาชิกค่ายรุ่นที่ สามสิบ เป็นสมาชิก To be Number One ในสถานศึกษาชุมชนและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จากทั้งกรุงเทพมหานครและจังหวัดในภาคต่างๆ เข้าร่วมค่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน แล้วทอดพระเนตรวิดีทัศน์กิจกรรมค่ายและการแสดงความสามารถของสมาชิก ค่ายมีแนวคิดที่ต้องการให้โอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชน เพื่อพัฒนาทักษะทางร่างกาย อารมณ์จิตใจและสังคมอย่างถูกต้องและเหมาะสม พร้อมกับได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีเพื่อนใหม่ รู้จักฝึกช่วยเหลือตัวเอง และปรับตัวอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ เลือกทำกิจกรรมที่ตนเองสนใจและชื่นชอบ โดยมีอาจารย์หรือผู้ฝึกสอนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและเป็นไอดอลสอนหรือฝึกฝนแบบไม่กดดัน โดยสมาชิกรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองที่ได้ร่วมกันแสดงความสามารถจากการฝึกฝนในค่ายถวายเพื่อทอดพระเนตร หลังจบการแสดงผู้แทนสมาชิกกราบทูลรายงานความรู้สึกเกี่ยวกับการเป็นสมาชิก To be Number One ทำให้เรียนรู้และได้รับการพัฒนาทักษะต่างๆ เช่น การเป็นผู้นำกล้าแสดงออกพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถทำกิจกรรมได้ดีและเรียนได้ดี ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ เกิดความประทับใจที่ได้เป็นครอบครัว To be Number One และจะได้นำความรู้และประสบการณ์จากการเข้าค่ายไปถ่ายทอดแก่น้องๆ To be Number One ต่อไป พร้อมกันนี้สมาชิกกล่าวคำปฏิญาณตน และร่วมกันทำท่าทางประกอบเพลงบ้านเกิดเมืองนอน และเพลงในโครงการ To be Number One และทรงร่วมกิจกรรมกับสมาชิกด้วย แล้วพระราชทานพระดำรัสความสำคัญตอนหนึ่งว่า
พวกเราน่ารักมากๆเลย รู้จักที่จะปรับตัวในการอยู่ร่วมกัน ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการแบ่งแยก ที่สำคัญดีใจมากที่บอกว่า to be number one ทำให้พวกเรารู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกัน ผูกพันกัน สิ่งเหล่านี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ภายใน ห้าหก วัน ที่พวกเราได้เริ่มรู้จักและอยู่ร่วมกัน แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว และน่าจะเกิดขึ้นได้เฉพาะกับพวกเราเท่านั้น เพราะพวกเราคือสมาชิก To be number one คนรุ่นใหม่ ที่ไม่ได้คิดและทำเพียงเพื่อตัวเอง แต่เพื่อผู้อื่น ในชมรม ในชุมชน และในสังคมด้วย อยากให้พวกเราปรบมือให้กับตัวเองเราปรบมือให้กับตัวเองที่เราเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงและสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งและดีได้
ทั้งนี้จากการติดตามสมาชิกรุ่นที่ผ่านมาพบว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นในหลายด้าน และพี่เลี้ยงพิเศษที่ผ่านการเข้าค่ายและสมัครมาดูแลน้องๆมีพัฒนาการในด้านต่างๆ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ